คลิปทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern รุ่น EVO-6200 ของคุณโจครับคืนนี้ส่งมาเป็นรอบที่ 2 รอบแรกก็เละน่าดูครับ จากข้อมูลที่ เขียนมารอบแรกนะครับ ก็จะต่อใช้ระบบ grid glue อะไรต่างๆนะครับ รวมกับอินเวอร์เตอร์ ระบบ on grid อยู่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าต่ออะไรยังไงครับพาเครื่องพัง ซ่อมเสร็จนะครับ ไว้ใช้งานเขาบอกว่าหลังที่ซ่อมแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติชาร์จเต็มทุกวัน มันมีช่วงคืนคืนหนึ่งไฟดับนะครับ เครื่องตัดไปใช้แบต ใช้ช่อง main out ครับ โดยไม่ได้ต่อ AC in ครับ หลังจากนั้นก็เปิดไม่ติดอีกเลยครับ ก็ อย่างที่บอกครับ ถ้าต่อดี ไม่มีพังครับเครื่องพวกนี้ครับ สายแบตเตอรี่เบรกเกอร์เกี่ยวหมดเลยครับ การตั้งค่าอะไรต่างๆ ใส่แผงไม่เกินสเปคครับ เครื่องไม่มีพังครับ ต่อยังไง ไม่ให้ไฟแผงชนกันครับ ก็จะไม่มีปัญหาครับ อีกอย่างหนึ่งแผงชุดเดียวแล้วก็ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ 2 เครื่อง 2 ชุด มันไม่ได้ครับ มันต้องของใครของมันครับ เวลามันแย่งกันมันจะมีปัญหา อันนี้ก็เหมือนกันครับ รอบนี้ก็เสียเยอะเหมือนเดิมครับ ค่าซ่อม 2 ครั้งก็ปาไปเครื่องใหม่เครื่องหนึ่งแล้วครับ ทั้งที่เปลี่ยนอะไรเบอร์ใหญ่ modify ให้ด้วย เพราะว่าที่ผมนะครับอะไรเบอร์เล็กไม่มีแล้วนะครับ ใครที่เอาอินเวอร์เตอร์มาก็จะใส่เบอร์ใหญ่ทั้งหมดครับ แล้วก็มีเสียยิบย่อยกว่าเดิมนะครับ ทั้งในภาค driver มี opto ครับ มี MOSFET ในด้าน DC to DC ที่ใช้อยู่ 10 ตัวครับ IGBT ภาคอินเวอร์เตอร์มีอยู่ 4 ตัวครับ อีกตัวก็เป็นภาคสวิตช์ MPPT อีกครับ มีไดโอดโอ้ยิบย่อยเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวก็มาทดสอบพร้อมๆกันครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เคยต่อใช้งานแบบไหนแล้วพังครับ เวลาซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วไปต่อเหมือนเดิม ยังไงก็พังเหมือนเดิมครับ ต้องแก้ไขระบบใหม่ครับ ก็ลองศึกษาดีๆครับ ไม่งั้นก็จะเป็นการซ่อมรอบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ไม่รู้จักจบจักสิ้นนะครับ จะให้ดีถ้าไม่คุ้นนะครับ ก็ไปใช้ระบบง่ายๆ ก็คือระบบ on grid จะดีกว่าครับ เอาละเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับ ลำดับขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่จ่ายไฟ ต่อสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยครับ ใส่เข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์ power ครับ ถ้าเครื่องปกติครับ จะมีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง ตามลูกศรนะครับ ชี้เข้าเครื่องชี้ไปยังรูปบ้าน เครื่องก็จะแปลงไฟจากไฟ DC แบตเตอรี่ 54.5 นะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้แปลงเป็น 230 โวลต์ AC ไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ผมก็จะตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ผมจะตั้งให้เป็น แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ละกันครับ แบตเตอรี่ของผม 250 ผมจะตั้งชาร์จไว้ 40 ก็พอครับ เนื่องจากว่าทำการซ่อมใหม่ครับ เปิดปิดเครื่องบ่อยๆ เพื่อจะวัดสัญญาณครับ มันจะรีเซ็ตเป็นค่าโรงงาน ครับก็ต้องมาตั้งค่าทุกครั้งหลังที่ติดตั้งเสร็จ เวลาตั้งค่าไปมันอาจจะไม่จำนะครับ แล้วก็ถ้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตทำมันสื่อสารกับ แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ ค่า SOC กับค่าแรงดันมันจะไม่ สมดุลกันครับ ก็จะทำให้เครื่องไม่รู้ว่าแบตเตอรี่หมดแล้วครับ ทั้งที่แรงดันมันยังมีอยู่ เมนูที่ 26 ครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ครับ ผมก็จะตั้งแรงดันชาร์จไปที่ 56.5 ครับ โวลต์ลอยก็จะอยู่ที่ 55.5 ติดตั้งเท่านี้เพราะว่าหลายๆที่นะครับที่เราไปติดตั้งให้ลูกค้าครับ แล้วใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สื่อสารกับแบตเตอรี่ เวลาชาร์จเต็มนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังลดลงมาเหลือ 54 โวลต์อยู่ดีครับ ถ้าตั้งสูงไปบางทีแบตก็จะตัด BMS จะตัด ก็ต้องตั้งค่าให้เหมาะสมครับ เมนู 29 ครับ เป็น ต่ำตัด shutdown ครับ ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมจะตัดเมนูนี้นะครับ ถ้าตั้งสูง ก็จะตัดเร็ว ถ้าตั้งต่ำ แบตอาจจะหลับก่อนครับ ก็ต้องตั้งให้เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเบื้องต้นไว้ 46 โวลต์ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าผมส่วนมากจะใช้ AC in เข้าร่วมทั้งนั้นนะครับ โดยไม่ใช้ ATS ข้างนอก จะใช้วิธีการบายพาสภายในตัวเครื่องครับ เครื่องจะทำงานเต็มประสิทธิภาพมากกว่าครับ เมนูหลังๆก็ไม่มีอะไรนะครับ on grid ก็ไม่แนะนำให้ใช้ครับ ให้ใช้แบบนี้แหละครับ เปิดโหลดที่ 439 วัตต์ครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ 12 แอมป์ 441 วัตต์ ใช้โหลด 1,800 เป็นกระแสแบตเตอรี่ 42 แอมป์ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับ ในฝั่ง AC out จะชนกับไฟบ้านไม่ได้เด็ดขาดครับ มันไม่เหมือน on grid ครับ ไฮบริด on off grid ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เวลามีไฟ AC in เข้าร่วมมันจะทำงานเป็น on grid และฝั่งโหลดก็จะเป็น on grid ไปด้วย เวลาต่อผิดนะครับ ฝั่ง out มันก็ยังเป็น on grid อยู่ดีครับ มันขนานไฟฟ้าได้ แต่พอมันทำงานเป็น off grid มันก็จะชนกับการไฟฟ้าครับ หลายคนที่ใช้งาน on off grid ก็จะใช้เฉพาะฝั่ง grid เท่านั้น แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid แบบนี้นะครับ หลายคนก็ยังเรียกว่าเป็น on off grid ครับ มันไม่ใช่นะครับ ถ้า on off grid ต้องมี CT ครับ เครื่องพวกนี้ที่มีไฟฟ้าเข้าร่วม แล้วยังไม่มีการ sync การไฟฟ้าครับ แปลว่าเครื่องพวกนี้เป็น off grid ครับ คำว่าไฮบริดก็คือมันสามารถทำงานอะไรหลาย ๆ อย่างได้พร้อม ๆ กัน ก็คือมีอะไรมาผสม อย่างแผงไม่มีก็ใช้แบตนะครับ พอแบตมีแล้วนะครับ ก็ใช้แผงอย่างเดียว ถ้าไม่มีทั้งแบตทั้งแผงมีไฟ AC ร่วมมันก็ใช้ AC ต่อครับนี่เขาเรียกว่าไฮบริด ใช้โหลดอยู่ที่ 1,800 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 41 แอมป์ จ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เมื่อแผงทำงานครับ ไฟแผงจะจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ เหลือเท่าไหร่ก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ลองดูที่ลูกศรครับ ลูกศรชี้ม่วงที่ชี้อยู่ตรงแบตนะครับ ถ้าชี้ลงไปว่าชาร์จแบต ถ้าชี้ขึ้นไปว่าใช้แบตเตอรี่อยู่ แปลว่าตอนนี้ไฟแผงมาที่ 2,800 ครับ จ่ายให้โหลด 1,800 ก็เหลืออีก 1,000 ชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าปกติเครื่องจะทำงานแบบนี้ ถ้าใครที่เอา on grid มา coupling หรือว่าเอามาใช้ในฝั่ง AC out ครับ เพื่อมาช่วยไฮบริด ถามว่าทำงานได้ไหมได้ครับ แต่ CT ต้องเป๊ะต้องแม่นครับ ต้องไม่มีการย้อนเด็ดขาด ถ้าย้อนครับ off grid ก็พังอยู่ดี จะใช้ on grid ร่วมกับ off grid ที่มีอยู่ครับ การย้อนต้อง 100% ต้องไม่มีการย้อน ถึงจะใช้งานร่วมกันได้ นี่ก็ทดสอบให้ดูครับ มีแผงมีแบตใช้โหลดอยู่ จ่ายไฟ AC in เข้าไฟ AC ก็จะมารออยู่แค่นั้นครับ จะไม่มีการใช้ ถ้าตั้งค่าถูกต้องนะครับ ถ้ามี AC in เข้าร่วมครับ เมนูที่ 12 กับ 13 จะมีผลทันที เมนู 12 ก็ จะตัดไปใช้การไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าจะบายพาสจ่ายให้โหลดเลย เมื่อแบตเตอรี่ต่ำถึงเท่าไหร่ แล้วก็เมนู 13 ครับ ถ้าเช้ามามีการชาร์จแรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แรงดันไปแตะเมนูที่ 13 มันก็จะตัดการไฟฟ้าออกลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันครับ เวลาไม่มีโหลดครับ ไฟแผงก็จะชาร์จลงแบต ตามกระแสที่เราตั้งไว้ครับ มันจะไม่เกินนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมช่างเอ๋ลำพูน